บ่ใบอีหยังเห็นเขาเว้าอืม
ศาลพระภูมิใบศาลพระภูมิอีซาลีนะส่งให้มนนะ
เออเห็นเขาเว้าเห็นบ่เห็นเขาเว้าว่าอั่น
ที่เราใส่
ยายพรส่งสารไปหามนนั่นนะเห็นเขาเม่นกันนั่นนะเออ
ใช่แหละคือบ่ถามมันแหละใบป่าอีพร
เออ วันนี้พี่ก็เลยว่าเอากันมีอั่นมีสารหอดสองใบมันมาสิอั่นคนมันอยู่บ่ได้ดอกใบเดียวมันก็สิตายแล้วเนาะมนกันเป็นของเอกสารมาเนาะอันนี้หอดสองใบมันสิบ่ขุดขี้ตมฝังเจ้าของหรอติ
แม่
อืม
แม่น
อืม
ศาลนี่หยังบ่ย่านศาลเด้งหาเจ้าของ
อืม <laughs> ได้อยากหัวเนาะพี่ละงึดหลาย
ให้เป็นระหว่าง ให้มันเฮ็ดเฮาก่อนเฮาอยู่เฉยๆเราอะ
อืมอืม
เออ ให้มันเฮ็ดเฮาก่อนให้มันแจ้งแล้วเฮาก็จัดการมันทีหลังเลย
อืม อืม
เออ
ทนายเนาะ
นั่นแหละ
นั่นแหละเฮาอยู่ไปเฉยๆบ่ต้องไปยุ่งกับเขาดอกมุ่น เอาแต่ครอบครัวเฮาไป
โอ้ถ้ายังมายุ่งอีกบ่ได้นะพี่น้อยอีพรสวรรค์กับมนต์นี่แน่นอน
อืม
อืม
เพราะว่าเฮาก็มีของเฮาเด็ดคือกันแหม
เบิ่งของอีซาลีมันสิเสียบ่เงินค่าปรับให้อีพรสวรรค์น่ะมันมาเฮ็ดให้มนต์เสียหาย
โอ้ยบ่ได้สิไปเสียให้อยู่หั่นอืม
เออ เออพี่พี่พี่แหม่มมันรักทานเทียบกับพี่เนี่ยพี่แหม่ม
อืม
อืม
ทนายเนาะ
เต็มเลย
เออ
พี่แหม่มเราเอาไว้ให้มนต์น่ะเต็มเลยน้องมนต์
อืม
ต้องการเมื่อไหร่บอกพี่เรื่องอีพรสวรรค์นี่เราบอก
อืม
อืม คลิปเสียงเราก็ดูดมาให้เต็มอยู่อืม
อืม